โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมแกมชื่อ FURUYA นะครับ หลังจากไม่ลงคลิปที่มีเสียงผมมานานครับ เพิ่งจบไปกับ เฮ้ยยังไม่จบดีกว่าครับ เกมวิดีทัศน์นะครับ ถามว่าทำไมพูดครับเกมนั้นครับ กูมีไมค์ครับ ถ้าเรามีไมค์ก็ พูดไม่ได้พอดีครับ ทำงานเกมครับ เสียงมันดังมาก วันนี้จะมาความลับของต้นหญ้าที่ทะเลทรายนะครับ เดี๋ยว แล้วกูจะปรับทำซ่ากันนะครับเนี่ย อ่ะ โอเค โอ้ย นี่ครับความลับของต้นหญ้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแบบเป็น เออ เป็นแบบมีใจแบบ โอเคครับกลับมาแล้วครับ อืมใครมันจุดพลุเนี่ย ครับซีนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับน่าเป็นทะเลทรายครับ ใครอยากได้มาเล่นครับเป็นพีระมิดสองอันฝาแฝดติดกันนะครับก็หนึ่งหนึ่งครับพิมพ์ไปเลยครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัว ก็ดีกว่าครับ นี่ครับต้นยาพวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่า ใครจะไปทำความลับก็โปรดกรุณา ทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะ หรือว่าใครทำแล้วก็ขออภัยนะครับเพราะยังไม่รู้ครับยังไม่เคยเห็นคนทำเลย แล้วเปิดกล่อง ขออภัยในความแหลกเหลือเกิน นี่ครับ ทอดนี่ไม่เกี่ยวครับ เออเดี๋ยว เราใช้ อะไรวะ โชเวลใช่ไหม เออเราจะใช้เป็นเหล็กเป็นไม้เป็นไม้อะไรก็ได้ครับเรามันจะ ขุด drop อยู่ดี โอเคครับเมื่อกี้ลงมาครับ นี่ครับเราจะใช้อะไรเรา ขุดก็ได้ครับนี่ครับใช้โชเวลขุดได้ครับ มันจะมีโอกาส drop น้อย drop มากหรือไม่ drop เลย นี่เออเออ ทีที นี่ครับไม่ได้ stick มา นี่ครับมันก็ไม่ drop อืม drop สองเลยเราไปลองกับต้นกันที่มันเกิดเองครับ ไม่ทำมานานแล้วจริงก็ไม่ทำแล้ว ฉลองสามสิบเอ็ด ซับสไครบ์ ได้เฉย ครับเราจะปลูกเอาใช้ shovel อะไรก็ได้ครับมันได้หมด นี่ไง ก็จะ นี่ครับมันก็ได้ครับเราจะปั๊มได้ก็ได้ครับถ้าใครมีบ้านอยู่เรียซายครับต้องไปตัดไม้ครับ ปิดคลิปซะหน่อย ใครสนใจที่ให้โปรโมท channel ให้หรือว่าทำ skin มาครับ และเอ่อทำ skin มาครับ สาม ดี และ อืม รับทำ intro แล้วก็ใครที่เป็นเอ่ออะไรวะทีมงานแก๊งสกินซี ก็เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์ติดต่อไว้ได้ล่างคลิปครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์ใครชอบมากกด sub สำหรับวันนี้นอนขอบคุณมากครับ